เป็นแบน
จอดก่อนจอดก่อนพ่อค้าขายขนม แม่เอจะซื้อขนมสักสองชิ้นจ้า
ไม่ขายมันเนี่ย
เอาไหมไม่ขายครับ
อยากกินเอง เพิ่มพลังก่อน อืมอร่อยจริงๆด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เจอกันแล้วในน้องธีกับแม่เอนะครับวันนี้เราจะมารีวิวขนม เราไปดูกันครับว่าเป็นขนมอะไร ว้า
โอ้โห
ว มันเป็นขนม อ่า
นี่นะคะเด็กๆ วันนี้นะคะน้องธีเข้าไปเห็นในเซเว่นนะคะ ชุดนี้เขาเรียกว่าชุด gift set Big DIY My Cafe ค่ะ
ไม่คาเฟ่
ค่ะ
ไม่คาเฟ่
ในกล่องนี้นะคะ
ไม่คาเฟ่
เขาจะมีขนม สี่กล่องนะคะ ซึ่งปกติแล้วเขาจะขายแยกเนาะ ความพิเศษของกล่องนี้ของเขานะคะ ถ้าซื้อสี่กล่องในเซตเนี้ย ในเซตเดียวนะคะ เก้าสิบเก้าบาท เขาจะแถมนี่เลย เขาเรียกว่า โมเดลชั้นวางค่ะ
แบบรถนะครับ มีสองรุ่น
อ่า
มีแบบชั้น
ชั้นวางใช่ไหมครับ
ใช่แต่มันไม่ใช่รถ
แต่มัน มันเป็นมันหมดด้วยใช่ไหมลูก ก็เลยซื้อเป็นแบบรถมานะคะเด็กๆแบบชั้นวางขายที่อยู่ในร้านเนี่ยเขาหมดนะคะเพราะมันมีสองแบบเนาะ
รถเป็นแบบรถ เป็นชั้นวางแล้ว
ดังนั้นเราก็มาดูกันเลยว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะคะ
แกะหมดเลยใช่ไหมแม่
อ่าแกะเลยครับ
โอ้
โอ้โห นี่ค่ะเด็กๆสี่กล่องนะคะ ค่ะในกล่องนะคะก็จะมีโมเดล เป็นกระดาษเป็นรูปรถนะคะที่เป็น
กระดาษ
อ่า เป็นรูปรถแล้วก็เป็นชั้นวางในรถเขานะคะ ที่เอาไว้ขับไปขายขนมนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ น้องๆคะก็จะมีอะไรมีแฮมเบอร์เกอร์นะคะ มีอะไรโดนัท
นัด
อันนี้อะไร คัพเค้กใช่ไหมคะ แล้วก็ไอศครีม
ทำไมไม่โชว์ข้างหลังกล่องว่าเป็นยังไง
อันนี้ข้างหน้ากล่องนะคะ อ่าดูข้างหลังกล่องค่ะ อ่าอันที่เปิดให้เพื่อนๆดู หลังกล่อง อ่ะประกอบรถกันก่อนเลย เจาะรู ยังไงต่อ
สิบเอ็ดสิบเอ็ด สิบสิบ สิบสามสิบสาม
โอ้ นี่ นี่นะคะเด็กๆ ก็ ตรงไหนที่มีรอยพับนะคะ เราก็พับพับพับลงไปเลยนะคะ นี่นี่ นี่นะคะ ส่วนนี้เป็นส่วนรถเขาเนาะ นี่ A B A B นะคะ
ระหว่างที่แม่ประกอบรถเรามาประกอบเรามา เรามาทำขนมกันก่อนครับสี่ชุด ขอบคุณครับ
เริ่มไหนก่อน เอาที่ง่ายๆ
โดนัท โดนัทยังไม่เคยประกอบและก็เล่นด้วยครับแต่เราลองมาดูดิว่ามันมีชิ้นส่วนอะไรมั่ง โอ้แกะยากมากครับ อู้ ก็เหมือนก็เหมือนเดิมอ่ะ มีช็อกโกแลตเฮ้ย
ครับ
ส้มเขายังไม่มีเลย้
โอ ครับ
ทำไมมันแกะอยากแกะเย็นเนี่ย
โอ้ นี่เปิดนี้เลย ในกล่องนะคะเขาจะบอกว่าไอ้พวกนี้ค่ะช็อกโกแลตสีต่างๆนี่นะคะ ไปแช่ในน้ำอุ่นนะคะ ในส่วนกล่องนี้นะคะที่เป็นโดนัทนะคะเขาจะมีลายฉลุอยู่ในตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงเป็นแผ่นพลาสติก ข้างนอกนะคะเขาก็จะเป็นแบบที่เป็นช่องสำหรับวางขนมนะคะ
ก็ ตอนนี้ครับก็ต้องเอา ไอ้พวกช็อกไอ้พวกนมเนี่ย มา ใส่ เนี่ย
ใส่ในแม่พิมพ์นะครับครับผม
แม่พิมพ์
อันนี้อันนี้คือส่วนที่แม่เอประกอบที่หลัง
คุยกันสองคนกันทำไม
คือเป็นส่วน ท้ายท้ายรถเขานะคะเราก็จะเขาจะมีช่องนี่ช่องตรงนี้ เราก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ ปั๊บ ฟ้าวนี่เท่แล้วเปล่าเท่ระเบิดเถิดเทิงมาเลยนะคะ <laughs> ดีหัวเราะ เท่ระเบิดเถิดเทิงมาเลย จากนั้นแม่เอก็จะใส่นี่ นี่มี A B A B แล้วเนี่ยค่ะ จะมีรูเสียบ
ไหนขอดู A B M A หน่อย
อ่าเสร็จแล้วค่ะรถ โมเดลกระดาษของแม่เอนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เห็นไหม น่ารักเชียวนะแม่เอจะหมุนให้ดูนะคะ นี่หน้าละหน้าเขาด้านข้างนะคะ ก็จะมีป้ายนะคะ นี่ด้านท้ายเขาท้ายเขาสามารถดึงออกได้ด้วยนะ นี่ สามารถเก็บของชิ้นส่วน ต่างๆของขนมได้ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ด้านหน้าเขานะคะ โอ้โห
ว้า
ปล่อยให้น้องธีทำขนมคนเดียวค่ะ
ว
เละตุ้มเป๊ะเลย
เละ
แม่พิมพ์นี้นะคะเขาจะมีแม่พิมพ์มาให้หก หกแม่พิมพ์นะคะ แต่ ของช็อกโกแลตเราหมดก่อนนะคะ เด็กๆ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะน้องธีกินไปทำไปค่ะ ก็เลยเหลือช็อกโกแลตนิดเดียวไม่พอที่จะใส่แม่พิมพ์นะ
ก็น้อง ก็มันอร่อยอ่ะรู้หรือเปล่า
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแบบเละๆอย่างนี้นะคะ เด็กๆ เดี๋ยวแม่เอก็จะนำไปเข้าตู้เย็นนะคะ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ อ้าว ต่อไปทำกล่องที่สองนะคะ ส่วนนี้กล่องนี้ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะเออน้องทีน้องทีเคยทำบ่อยมาก
ที่เคยทำ
เพราะว่าที่เซเว่นแวะเซเว่นซื้อบ่อยนะคะ
โอเคครับ และอันนี้ เขาแถมถาดมาให้ด้วย แต่ เรามีจานรองแล้ว นี่ช้อปปิ้งสติ๊กเกอร์ อันนี้ก็คือ เดี๋ยวจะแกะให้ดู อุ้ย
กดลงไปแบบนี้นะคะ น้องๆ กดแรงๆนะคะ นี่ ตัวแป้งเขาจะกรอบอยู่แล้วค่ะ นี่ แล้วก็ ดันออกมา อ่า มาวางรอไว้ก่อนนะคะ อ่ะเหลืออีกสองชิ้นครับน้องที อืมอืมอืม อ่ะแต่งให้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะไม่พอครับผม
อร่อยดี
นี่นี่นี่ ของที่สามครับ
ตรง
ไอศครีม โอเค แกะเลยค่ะ
ก็มีที่วางไอติมให้ด้วยนะครับ ไปเลย กล่องที่สี่เป็น
กล่อง คัพเค้กนะคะคัพเค้ก
ใช่ใช่
คัพเค้ก เสร็จแล้วแล้วก็ไปวางแล้วเราก็จะนำไปเข้าตู้เย็นสักห้านาทีนะคะ
อร่อย อืม
แล้วเราออกมาดูกันว่าเป็นยังไงกันเนาะค่ะครบห้านาทีแล้วนะคะ เด็กๆน้องๆทุกคน แกะดูกันเลยนะคะ ว่าหลังจากตู้เย็นแล้วเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ว้าวบางทีจับเลย นี่ เพียงแค่ดันตรงก้นนะคะ ลองตรงก้นที่เป็น อ่า วางเลยครับ วางตรงก้นที่เป็นแม่พิมพ์นะคะ <laughs> โดนัทเละตุ้มเป๊ะค่ะ ก็เลยไม่เป็นรูนะคะ
ว้า
มายัง โอเค
โอเค ก็ไม่ต้องกินก็ได้เนาะก่อนกินก็กิน
อ่า เรียบร้อย นี่ รถขายขนมของน้องทีสมาธิค่ะ ส่วนท้ายรถเขานะคะ สามารถดึงออกมาได้เนาะ ที่แม่เอประกอบให้ดูนะคะ
อย่าลืมไม่เลย
อ้าว น้องทีไม่ใช่ เอาตรงนี้ ตรงนี้ลูก อันนี้ใส่นี่ อันนั้นมันใหญ่เกิน เอาเตี้ยๆใส่ครับ เนี่ยอย่างนี้
อันนี้ล่ะ
ครับใส่ลงไปเลย อันนี้ยังปิดได้เนาะเนี่ยยังปิดได้โอเคอย่างนี้นะคะ
อะไร
แล้วก็แล้วเราถ้าขายตรงนี้หมดแล้วเราก็สามารถมาดึงข้างหลังนี้ได้นะนี่ไง ออกมาแล้วออกมาแล้ว <laughs> ค่ะเสร็จแล้วนะคะขนม
ใช่ครับ
รถขายขนมของน้องธีกับแม่เอนะคะ
และก็อร่อยด้วย
อ่าอร่อยด้วยนะคะเด็กๆสามารถไปหาซื้อได้ที่ เซเว่นเท่านั้นนะคะตรงป้ายนี้นะ
มีแต่เซเว่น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 
เออ อ่า สนุกมากเลยอร่อยด้วยเยี่ยมเลยนะคะก็โอกาสหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะว่ามันโอกาสหน้าว่าแม่เอกับน้องธีจะพามารีวิวของเล่นอะไรชิ้นต่อไปนะคะสำหรับวันนี้แม่เอกับน้องธีขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด
สับตะไคร้เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของเราแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ ถ้าเด็กๆถ้าเพื่อนๆสนใจชอบขนมอันไหนคอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย
ครับ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ